ครัวคนไกลบ้านยินดีต้อนรับสู่ EP 5 นะคะ EP 5 ของเมนูน้ำพริกปลาทูหรือว่าป่นปลาทูนี้นะคะ ตอนนี้ Sayrung คั่วหอมกับกระเทียมนะคะ เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วจะเห็นว่ามีพริกขี้หนูอยู่ในนี้ด้วย เพราะว่า Sayrung ตำพริกเสร็จแล้วปรากฏว่าเรารู้สึกว่ามันไม่น่าจะเผ็ด เพราะว่าปลาทูมันตั้งหกตัวค่ะ เนี่ยค่ะ ปลาทูตั้งหกตัว เราก็เลยดูแล้วอ่ะ พริกน่าจะไม่เผ็ด เนี่ยค่ะ พริกพอละเอียดแล้วมันได้ไม่เยอะ เราก็เลยคั่วพริกขี้หนูเพิ่มอีกประมาณ พริกขี้หนูที่ Sayrung ใส่ไปตอนแรกนะ 30 เม็ดแล้วนะคะ แล้วก็ที่เพิ่มเข้ามานี้น่าจะประมาณอีกสัก 30 เม็ดเท่ากันนะคะ ก็คือเป็นพริกขี้หนูทั้งหมด 60 เม็ดเลยนะคะ เพื่อที่จะให้รสชาติจัดจ้าน เพราะว่าเราดูแล้ว เอ๊ะ พริกกับปลาทูรู้สึกจะไม่ balance กัน ซึ่งหอมกับกระเทียมที่คั่วเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ มันจะต้องประมาณนี้แหละค่ะ ดำๆหน่อย เพราะว่ามันทั้งเปลือกนึกออกปะ เดี๋ยวเราจะต้องมาแกะเปลือกหอมกับกระเทียมออก ซึ่งตอนนี้มันยังร้อนอยู่ ยังแกะไม่ได้นะคะ แล้วเดี๋ยววิธีการแกะก็คือไม่ได้ยากอะไรหรอกค่ะ นี่ค่ะ เปลือกสีชมพูตรงนี้เราก็เอาออกนะคะ เปลือกของกระเทียมเนี่ยเราก็เอาออก มันก็จะเป็นเหลือนวลสีขาวๆอะค่ะ ตรงนี้เราเดี๋ยวตอนที่ Sayrung แกะเสร็จจะให้ดูใน EP 6 นะคะ